เล็กๆก็คือเรามามองหันละตรงนี้จะเป็นจุดแรงมากสำคัญแม่แรงเนี่ยพระอาทิตย์จะตกตอนนี้
อ๋อ ครับ
อ่าแล้วก็มีอ่าเปิ้นห้องอ่าดอยนอกแม่สุกเนาะกว้านพะเยานี่มีดอยนอกพะเยาอันนี้มีดอยนอกแม่สุกก็จะหันแล้วตอนนี้ซากุระยังที่นี่ปลูกละ
ครับ อืม
ไอ้ก็ครับปีนี้มันมีดอกแล้วนะแต่ว่ามันมาถึงหน้ามันมาได้ปีหน้าพุ่นอ่ะดอกก็จะออกอ่านี่ท่านนายกว่าเบาเอาตีพ่อมออกเลยนะครับกับประชาคมแล้วอันนี้เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มจุดตรงเนี้ยประมาณร้อยเมตรเนี่ยเป็นจุดหัวใจครับ
ครับ ครับ อ๋อคือฟังฟังที่เป็นอันหินเลี้ยงแบบนี้นะครับเนาะ
อ่าสองสองฟังเนี่ย
อ่าเพราะว่าฟังนี่มัน
ร้อยเมตรเข้าไป
มันจะเป็นพวกปูนนะครับเนาะ
อ่าอันนี้ก็จะไปแหมสไตล์ยาวไปแต่ในอนาคต
อ่าครับ
นะครับ อ่าเดี๋ยวเขาก็จะทำไปแนวเลยเราไปดูสะพานหรือยังครับสะพานพุ่นก็จะมีวัฒนธรรมเก่าๆ
ครับ อืม
มีเล่าเข้าบ้านเฮาน่ะเล่าเข้าเก่าปลูกผักปลูกอย่างยังคงวิธีเดิม
ครับ
บ่ต้องมีการลื้ออย่างคือมันอยู่สะอาดเรียบร้อยตอน ยังคงเดิมบ่ต้องไปเปลี่ยนแปลงอะไรอย่าง
อืม ครับ
แล้วก็เปิ้นมีความสุขที่เปิ้นจะได้นำเสนอสินค้าโอท็อปมาอย่างของเปิ้นหมู่บ้านเนี่ยตอนนี้คิดกันหมดแล้วนะ
ครับ
ว่าจะจำหน่ายอะไรอย่างได้รายได้ธรรมดานะครับคนเฮาเปิ้นมาพอมาแอลเปิ้นก็ต้องมีที่กิน
ครับ
กินเสร็จก็ถ่ายรูปถ่ายรูปก็ได้รับการบริการดีอย่างท่านนายกอู้ตะกี้
ครับ
ว่าร้านค้าต่างๆนี่เปิ้นได้อย่างเรียบร้อยละอันนี้คือ
อ๋อ
ที่เขาจะทำต่อไป
โอเคครับ
เขาจะทำให้ยั่งยืนให้ได้นอกท่านนายกเนาะ
ครับ
เออ
ขอบคุณข้อมูลจากท่านนายอำเภอและก็ท่านนายกนะครับผมครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
ไปเก็บภาพ
เดินชมเก็บภาพนะครับ
เออ
อ่า โอ้นี่ฮะเขาได้ข้อมูล
ต่อไปห้องสีเข้ามันจะมีใครเห็นนะรุ่นละออนนี่นะ
เยอะเลยนะฮะ อ่า
ห้องสีสมัยเก่านี่จะแบบมีละ
อ๋อนี่หงสีสมัยเก่าครับนี่
อ่าครับครับอันนี้ห้องสีครับ ยังคงคงเอกลักษณ์ไว้ฮะ
อ๋อ
เก็บไว้เป็นพิพิธภัณฑ์ให้อ่อนหน่อได้
อ่าวิธีพัฒ
เพราะว่าเราเราเน้นไม่ไม่ต้องไปปรับ
ศึกษาเรียนรู้
ครับ
บ่ต้องไปเป็นอะไรอย่างก็ตีเป็นรุ่นใหม่บ้านอย่างก็ บ้านอย่างก็ท็อปเทิบอย่างตีเป็นภาษาไหน บ้านรุ่นใหม่น่ะบ้านสไตล์รอบเริ่มอย่างบ่
อ๋อเหรอ
อืมอืม
บ่ต้องไปปรับไปอย่างสักอย่าง เปิ้นทำยังไงบ้านยังไงให้คงอย่างนั้นแต่สะอาด
ครับอ๋อคงคอนเซปต์เดิมของไว้
ใช่เปิ้นเคยอยู่จะได้คือเปิ้นอยู่จาน
อ่า ครับ
อย่าไปเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตเปิ้น เออดีกว่าครับ
โอเคครับผมครับขอบคุณท่านนายอำเภอครับ
ธีรพรมีอะไรแนะนำให้ทำอะไรอีกไหมตอนนี้เราจะทำประมาณนี้
อ่า โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต เดินแอลสักหน่อยเอาเพิร์กเพก่อนนะครับเนาะ เพิกนี่ ต้นกัลปะพฤกษ์
เอ้น้องแต้วเอาเอาเอ่อกำหนดการตรง
นี่ครับ ตอนนี้ก็มีการปลูกหญ้าแล้วก็ทำระบบ น้ำ ฉีด โอ้ สงกรานต์นี่ถ้ามาแอลนี่เนี่ยจุ่มเย็นแน่นอนครับ แล้วก็นี่ฮะน้ำในคลองแม่สุกอะ ปล่อยลงมาเต็มละนี่คือหงสีเก่านะฮะ หงสีเข้า ก็ท่านนายอำเภอบอกว่าก็ตรงไหนที่มัน เป็นเอกลักษณ์อัตลักษณ์ของบ้านแม่สุกก็จะเอาคงไว้นะฮะ นี่ครับมีขี้แกบ อืม นักเครื่องสีเป็นจะได้เดี๋ยวไปดูสักหน่อยกันนี่ วันนี้ ก็ถือว่ามาแอลพอคลองแม่สุก เป็นครั้งที่สองครับก็ได้อัปเดตข้อมูลให้ ท่านผู้ชมบอมวีน้องจามเพื่อแม่ใจได้หู้การทำกรรม นี่ครับโอ้ยังสีได้อยู่นะฮะเพราะว่ายังมีคนมาใช้บริการ นี่เป็นเครื่องสีสมัยเก่าเลยนะฮะ โอ้ คลาสสิกมากครับ อ่า นี่ฮะ ก่อนที่จะไปดูภาพวาดฟังปุ้นนะฝักผู้มีงานศิลป์เยอะแยะเลยผมได้เห็นการประชาสัมพันธ์ทาง Facebook ของทีมประชาสัมพันธ์หนองเลงซ้ายของอำเภอแม่ใจ โอ้เป็นยะงามครับ บรรยากาศฟังปุ้นกะนี่ครับดูสะอาดตาเรียบร้อยปลูกหญ้าปลูกก็ไม่ ซากุระเมืองไทยนะฮะ ปลูกเป็นแถวเป็นแนวสวยงามครับ ดูสะอาดตา อันนี้เป็นฟังที่ เข้ามาในหมู่บ้านในพื้นที่มันจะคนละฟิลกับฟังที่อ่า ตั้ง ท่านนายกเปิ่นจะ ทำเป็นกิจกรรมเริ่มต้นนะฮะ โอ้นี่มีร้านค้า ร้านนี้เตรียมขายยังครับนี่ ร้านนี้น้อยบนจะขายยังครับนี่
อ๋อเปิ่นเปิ่นเคยขายอาหารขายก๋วยเตี๋ยวอย่าง
ขาย ขายก๋วยเตี๋ยวแล้วครับแหละ
เจ้าเจ้า
อ๋อเดี๋ยวผมน้อยนี่ขายดีกันแล้ว
เออแหมน้อย เนาะทิวทัศน์อย่างกับหม้อเนาะแหมน้อยกะ
ครับ ขายม่วนกันแล้วครับผมครับอืม
เจ้าของร้านเป็นแม่นะ
ฮะ
ขายขนมจีนเนาะ
ขายขนมจีนโอ้
น้ำเงี้ยว
ยาน้ำเงี้ยว
น้ำยา น้ำปู
<laughs> ขายขนมจีนนะครับเนาะ
ยังเจ้า
แต่น้ำยานี่ของร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะมันจืดยาอยู่
แล้วตั้งชื่อร้านได้ยังนี่
ก็มาได้เขียนกับยา ถ้าเข้าเข้ามาแอลกับมีตีอาหารกินเลยทุกอย่าง
โอ้ ต้องรีบตั้งชื่อร้านเลยนะ
เจ้า
เออเดี๋ยวประชาสัมพันธ์ไปจะได้ถามชื่อร้านถูก
นั่นน่ะ
นั่นน่ะ
ร้านป้าอย่างก็ ปะยา ร้านป้ายาเจ้า
ร้านปะยา
เออมีอาหารอยู่นี่หมดเลยเจ้าลาว
อ่าขนมจีนน้ำยาร้านปะยาเนาะ เดี๋ยวถ้าไปเปลี่ยนชื่อเดี๋ยวจะประชาสัมพันธ์เปลี่ยนขึ้นไหม
เจ้าเปลี่ยน
เปลี่ยนเอาร้านปลายาเลยเนาะ
ป้ายาริมคลอง
เออโอเคครับนี่ครับร้านขนมจีนบรรยากาศดีมากนี่ครับ มุมนี้ครับ อันนี้เป็นแย่อย่างอยู่ครับนี่ อันนี้อย่างอยู่ครับนี่ครับ
เวทีมวยทะเลครับ
อ๋อมวยทะเล
แปลงห้างแปลงเวทีก่อน
จัดกันด้านนี้เลยนะครับเนาะ โอ้ น้ำเปียงอกนี่ลึกอะไรเนาะ ไอ้ยานี่แปลงมวยทะเลนี่ครับ อ่า
ชอบผิวเต้น
<laughs> แล้วมีไข่ลงแข่งมวยทะเลก็เป็นของครับนี่
มีอยู่มีอยู่
มีอยู่นะครับเนาะ
มีอยู่
นี่ มีกี่กูครับหลวง
นี่นี่นี่ลำมวยหมดสี่
อะ
สิบวันรวมสิบวันอันนี้จีนักมวยสมนี้
นี่นะ
ซอยสี่ไม่จั่วส่งเข้าประกวด
ส่งเข้าประกวดเรียบร้อยเนาะ เปรียบเปรียบมวยกันเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้ว
มีกี่กูครับนี่
มีห้ากู
ห้ากู
สิบกูมจะนะสิบสิบถึงสาวอ่ะ สาวกูสาวกู สิบกูสิบกู
สิบกู
อันนี้กูเอก
อ๋อ
ลำมวยเมื่อคืนลำมวยดึงตัวเมียดึงมันนั่นเนี่ย
<laughs> นี่ฮะ โอ้มวยทะเลครับ อันนี้ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อมวยเป็นมวยของแม่ซุกแล้วนะนี่นะ เออ เดี๋ยวนี้ ต้องคิดชื่อกันแล้วเดี๋ยวนี้ของแม่ซุกมันมีชื่อรักแล้วเนาะ ถ้าใครจะมาดูมวยตอนนี้นี่ถ้าห้องมวยทะเลนี่จะนึกออกแต่ถ้าบอกว่ามวยของแม่ซุกนี่นึกออกแน่นอน ต้องอยู่ที่นี่นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวผมลบกัน อ่าตอนนี้กำลังทำหนังล้านอยู่ โอเคครับเดี๋ยวฟังนี่ เราดูอีกกันนะฮะ นี่ครับการปลูกสวนยอมเตรียม พื้นที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวในอนาคตนะฮะ แหมน้อยนี่ดูเขียวงามตาร่มรื่นแน่นอนนะฮะ วันนี้ถือว่ามาแอล พอนะฮะเป็นครั้งที่สองที่ผมได้มาคลองแม่ซุกครับ นี่ฮะโอ้โห ท่านนายกกันท่านอำเภอนี่ทุ่มสุดตัวครับในการช่วยประชาสัมพันธ์
ไปโอเค งานภารกิจผมจบแล้วนะพี่นพขอบคุณครับทุกคนครับ
โอเคครับขอบคุณครับท่านนายอำเภอครับ
ผมกินตอนเดียวผมยังพูดตรงอันนี้ให้น้อยๆตรงไปเจอรถผมต้องแกมนะ
ผมผมส่งให้ดรสันผู้กำลังตีแล้ว เดี๋ยวแกจะมาจัด
ทำไมเวลาที่เรียนอยู่กับสุดต้องมาถ่ายเวลาจะ
<laughs>
มันบูลลี่กันนะเนี่ย
มันบูลลี่ไหมฮะ
ใช่
ใครว่าไม่สวย
ไม่สวย
อ่าเอาอะไรมาตัดสิน
เออจริงว่าข้างในสวยนะ
อ่า
นะครับเดี๋ยวหมอบตัง
ความสวยมันต่างกัน นะ
โอเคก็จะตั้งแต่เริ่มต้นเขาเนาะเจ็ดแปดวันได้ไหมเอปอเนาะ
สุดยอดนะ
จากกี่วันนั้นที่เขาเดินอู้กันมาได้เนาะ
ครับ
วันนี้เป็นรูปธรรมแล้วเนี่ย
โอ้
แต่คนแม่ซุกกับสุดยอดเหมือนกัน
ครับ นี่ครับเป็นรูปธรรมแล้วถือว่า โอ้แต่หญ้านี่ปลูกหน้านี่นี่ต้องดูแลขนาดนักเลยครับเนาะ
เจ้าแต่ก็ถือว่าได้แล้วค่ะเริ่มฟื้นแล้วจ้ะฟื้นตัวละ
อ
ปลูกหญ้าหน้าเมษา
ืม ครับ
สุดยอด
สุดยอดเลยครับ
ทุกอย่างสุดยอดหมดเลย แต่เป็นนางพี่หันกอกเยอะแล้วเนี่ยนายแกง
โอเค
ผมบอกเว้ย
เดี๋ยว เอาไปแอล
ห้องมาสักสองสามท่าน
เออผมลืมผมยังไม่ได้ถ่ายรูปภาพนิ่งท่านนายเพื่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตถ่ายภาพนิ่งกันเดี๋ยวผมป้าท่านผู้ชมแอมรอบนะครับ สวัสดีครับเจอกันคลิปหน้าครับผม